สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาพ้อกับน้องส้มเต็นท์รถปากน้ำเกรียงไกรอีกแล้วค่ะมื้อนี้ส้มมีรถมาแนะนำค่ะลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นโตโยต้านะคะรีโวปี สองพันสิบห้า นะจ๊ะพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ กระจังหน้าโครเมียมสวยๆดุๆดันๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ตาไฟนี่แบบว่าใสกิ๊กเลยนะคะลูกค้า รถใหม่มือเดียวนะคะ รถใหม่มือเดียวนะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นสีบรอนซ์นะคะลูกค้า เป็นสีบรอนซ์นะ กระจกมองข้างนะคะ จะมีไฟเลี้ยวติดมาให้ด้วย กระจกมองข้างก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะลูกค้า กระจกมองข้างก็เป็นโครเมียมเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นทรงสี่ประตูนะคะลูกค้า สี่ประตูนะ ด้านในนะคะลูกค้า ด้านในจะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ นี่เลย ระบบไฟฟ้านะคะ ด้านในจะเป็นสีดำทั้งหมดเลย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ นี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันปรับ ระดับสูงต่ำได้นะคะ ตัวนี้ ด้านในสีดำค่ะ ระบบนะคะ ระบบแอร์นะคะ เป็นระบบแอร์ดันลอปนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้วิทยุนะคะ จะเป็นแบบ อ่า ยู เอส บี แล้วนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะ เป็น Toyota Revo นะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ นี่ค่ะ ใหม่มากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะออกรถนะคะ ส้มแนะนำเลยนะ เป็นสี่ประตูตัวนี้ผ่อนไม่แพงด้วยราคาก็ย่อมเยานะคะลูกค้า ราคาย่อมเยานะ ด้านหลังนะคะ สี่ประตูด้านหลังนะ ตัว E นะคะ Hilux Revo นะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ ถ้าอยากจะได้ไปไว้ครอบครองนะคะ ส้มแนะนำเลยออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะลูกค้า ออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่าย เช็คความพร้อมก่อนปล่อยรถนะคะ ยี่สิบ รายการนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะ มีสลิปเงินเดือนนะคะ มารุ้นรับนะคะ เงินรางวัล สามพัน บาท เพียงแค่มีสลิปเงินเดือนนะคะ มารับเงินได้เลย สามพัน บาท มาออกรถที่นี่นะคะ ได้เงินไปไว้ใช้ฟรีๆเลย สามพัน นะคะ แล้วยังไม่หมดอีกนะคะ จอง สองพัน บาทนะคะ มีสิทธิ์ลุ้นรับเงินรางวัลสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีประกัน ฟรีพรบนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะท่านไหนนะคะ อยากจะออกรถนะคะ ส้มแนะนำนะคะ มาออกที่นี่นะคะ ได้รถดีไปไว้ใช้งานแน่นอนวันนี้นะคะ ฝากไว้หน่อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ